สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตามนี้ยายน้องพาเพื่อนๆนึ่งข้าวเนาะค่ะ นึ่งข้าวกินค่ะ นึ่งข้าวซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้า ก็ก่อนอื่นก็เฮาก็ดังไฟนี่แหละจ้ะเพื่อน ดังไฟนึ่งข้าวนะคะ ยายน้องพาเพื่อนๆนึ่งข้าวก็เอาฟืนใส่ไฟจ้ะ เอาฟืนใส่ไฟจ้ะ นึ่งข้าว ยายน้องบ่ทันได้นึ่งข้าว <laughs> เพิ่งจะนึ่งข้าวนี่ล่ะเพื่อนๆจ้า ก็นึ่งสายๆแหน่ค่ะมื้อนี้ เพราะว่ายายน้องเป็นจั่งใดบุ เลยลุกสีอันนี้แหน่จักหน่อยนะคะเพื่อนๆจ้า ค่ะ ยายน้องก็เลยมานึ่งช่วงสายๆก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเฮามันก็อยู่กันแค่สองคนตากับยาย แล้วก็หมาแหน่ แมวแหน่ เท่านั้นล่ะจ้ะ ที่สิหาให้เขาอยู่เขากินนำกันกับเฮานี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้า ค่ะ ยายน้องก็สินึ่งสายๆนี่แหละ ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะเพื่อนๆ คือนึ่งยามใดก็ได้กินยามนั้นนะ มันเฮาบ่ได้ยากได้อิหยังพอที่สิได้ไปฟ้าวไปฟั่งนำเวียกนำงานอย่างอื่นค่ะ มีอันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า <laughs> ก็เอาบัดนี้ก็เอาน้ำใส่หม้อนึ่งมาค้างนะคะ ค้างหม้อนึ่งค่ะ นั่นล่ะ ค้างหม้อนึ่ง เฮาก็เอากระทะล่ะค่ะ มารองกันไฟเลียหวดเนาะ เพิ่นเอิ้นกันไฟลามหวด หรือไฟเลียหวดเนาะจ้ะ ค่ะ เพื่อนๆที่เพิ่นเอิ้นนะคะ คือเป็นคำภาษาโบราณเพิ่น เพิ่นพาเอิ้น แต่กี้เฮาก็เอิ้นคือเพิ่นนี่แหละเนาะ เพิ่นก็ว่าบ่ให้ไฟลามหวด จ้ะ เฮาดังไฟฟืนเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ้า ไฟฟืนที่ คือยายน้องก็พานึ่งข้าวไฟฟืนนี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ้า ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนจ๋า มันเขาก็อยู่นำท่งนำท่าเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเตาไฟเฮาดู มันสิอยู่หม่องจั่งใด มันก็อยู่จั่งซี้ล่ะ ก็พอหลบฟ้าหลบฝนได้ค่ะ เพราะว่ามันก็ยังบ่ทันได้มีโอกาสที่สิเฮ็ดครัวที่มันอันนี้กว่านี้แหน่ค่ะ เพราะว่าเฮาก็มันก็มีบ้านอยู่แล้วเนาะค่ะ ครัวอิหยังที่มันนี่แหน่ก็อยู่บ้านค่ะ อันนี้ก็ทีแรกก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิได้มานอนมาอยู่พักโดนถึงขนาดนี้ ค่ะ พอแต่เฮามีเป็ดก็เอาเป็ดเอาหยังมาเลี้ยง เอามาเลี้ยงจั่งซี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องพามันอยู่ อยู่แล้วก็เฮาก็ต้องดูแลค่ะ ดูแลรักษาค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาเลี้ยงอยู่บ้าน บ้านที่อยู่เทิงเขาพู้น มันสถานที่มันยากค่ะ มันเอาไว้ยากจ้ะ ก็เอามานี่ล่ะ เอามาพอได้ เอามาปล่อยพอได้เป็นหมู่เป็นพวก ก็อยู่นำท่งไร่ท่งนาเฮาจ้ะ ค่ะ ลุกขึ้นมา ตื่นขึ้นมาสวยๆ ก็นึ่ง เช้าก็นึ่ง <laughs> นึ่งข้าว เพราะว่าเฮากินข้าวเหนียวเด้จ้ะ ยายน้องกินข้าวเหนียวค่ะ เพื่อนๆจ้า ข้าวเจ้าก็โดนๆ โดนๆ จั่งค่อยหุงเทื่อหนึ่งค่ะ ก็กินอยู่ค่ะ กินได้อยู่ข้าวเจ้า แต่ว่าก็บ่ค่อยหุงค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เอาหม้อนึ่งมาตั้งไฟนะคะ ค่ะ เพื่อนๆจ้า ตั้งไฟใส่หม้อนึ่งแล้วก็ไปเซอะข้าวค่ะ ค่ะ ยายน้องไปเซอะข้าวมาใส่ มาใส่หวดซะก่อนนะคะ เขาเอิ้นเซอะนะคะ เซอะข้าวใส่หวด เพิ่นเอิ้นนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ยายน้องก็บ่ได้ถ่ายทำไปให้เพื่อนๆ มาเบิ่งนะคะ ว่าพอไป มันอวยยาก มันอยู่ ก็ถ้ามีผู้จับส่องให้เฮาเนาะ คือสิดีเนาะ แล้วก็มันก็อวยยากคือว่าล่ะค่ะ ก็ยายน้องก็ตอนนี้ก็ไปเซอะข้าวอยู่ค่ะ เซอะข้าวใส่หวด ค่ะ เพิ่นเอิ้นหวด หวดจะเป็นจั่งหนึ่งเด้อค่ะ หวด มวยก็เป็นจั่งหนึ่งเด้อค่ะ ศัพท์ภาษาลาวเฮานี่มันก็บ่คือกันเนี่ยค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็เอิ้นมวย มวยนึ่งข้าว ว่าเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นมวย มวยนึ่งข้าว แต่ทางบ้านยายน้องเอิ้นหวด หวดนึ่งข้าว มันก็แล้วแต่ภาคเนาะ คำว่าหวดกับว่ามวยก็ลักษณะก็ต่างกันอยู่เด้ค่ะ <laughs> คำว่าหวด หวดก็คือจั่งที่ยายน้องนึ่งนี่แหละค่ะ หวด ค่ะ ก็คือ มันเป็นลักษณะอยู่สองอย่างนะคะ หวดแล้วก็มวย มวยก็เป็นมวยที่ตูดแหลมๆ นะคะ ที่เพิ่นสานเป็นตูดแหลมๆ แล้วก็จะมีไอ้คล้ายๆ กับหูจับนะคะ ที่มันเป็นเรียวๆ ขึ้นมาสองข้างนะคะ จับ อันนั้นก็สบายคือกันค่ะ จับหูสองข้าง เอามานึ่ง ก็นึ่งได้คือกันค่ะ นึ่งแล้วๆ ถึงเวลาเพิ่นก็ พอมันสุกมันหยังซี้ เพิ่นก็สิทิก เพิ่นเอิ้นทิกเนาะค่ะเนาะ ทิกหรือสลิก สลิกข้าวค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเอิ้นหวดนะคะ ยายน้องเอิ้นหวด ทางบ้านยายน้องเอิ้นหวด หวดนึ่งข้าวนะคะ ก็เซอะข้าวใส่แล้วเราก็เอามาสวมหม้อนึ่งเฮานี่ล่ะค่ะ นึ่งข้าวเพื่อ เพราะว่ายายน้องก็นึ่งสิสายเนี่ยค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ แต่คันมวยจั่งซี้ก็ คันถ้าข้าวสุกจั่งซี้ เพิ่นก็สำบายไปจั่งหนึ่ง คือเพิ่นสิจับเอาสองหู เพิ่นสิตั้งสงลงขึ้นมาน่ะจ้ะเพื่อนๆ จับแล้วเพิ่นก็ไปแทกไอ้หย่อก้นเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะ ตามที่ยายน้องเคยเฮ็ดน่ะ หย่อก้นเพิ่นจักหน่อยนี่ก็ซิกบัดนี้ ซิกขึ้น ซิกเอาตูดมันขึ้น เอาปากมันลงค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าปิ้น ปิ้น ปิ้น อิหยังก็ล่ะ ปิ้นตูด ปิ้นตูด ปิ้นปากเนาะค่ะเนาะ <laughs> ปิ้นเข้าลงค่ะ ปิ้น แล้วก็ ค่ะ ก็นึ่งต่อนะคะ ค่ะ เพื่อให้เพิ่นให้คงความนุ่ม ความอ่อนของข้าวค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นหวดที่ยายน้องเซอะข้าวแล้วก็เอามาใส่ ก็เอิ้นเซอะนะคะ เซอะ คือซาวข้าวมาน่ะใส่หวด ซาวข้าวมาใส่หวดจ้ะ แล้วก็เอาน้ำหวด หวด หวดมวยเพิ่นเอิ้นเนาะ เอาน้ำหวด หวด เพื่อบ่อยากให้ข้าวมันติดหวดค่ะ แต่น้ำมันก็ติดอยู่คือเก่าล่ะ เพราะว่ามันอยู่กับไฟ อยู่กับน้ำเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ เซอะข้าวใส่หวดค่ะ เราก็เอามาตั้งไฟ เซอะข้าวแล้วก็เอาน้ำล้าง เอาน้ำหวดดีๆ นะคะเนาะ เพื่อนๆ ค่ะ เราก็เอามาตั้งใส่หม้อนึ่ง ก็เอิ้นว่านึ่ง ก็นึ่งข้าว นึ่งข้าว ยายน้องก็เอาฝา แต่กี้ก็ใช้ตั้งแต่ฝาไอ้นั่นปิดเนาะ ฝาหม้อ บัดนี้ก็ไปเห็นเพิ่นขายอยู่ตลาดก็บ่ได้สานเองดอกค่ะเพื่อนๆ เห็นเพิ่นขายอยู่ตลาด เอ๊ะ ก็ดีแท้ ยายน้องก็เลยซื้อเอาอีตัวนี้มาก็เอามาไว้ตะคอกไปงุมเนี่ย งุมข้าวตอนเรานึ่งนะคะเพื่อนๆ จ๋า ตอนเรานึ่งเราก็งุมไว้ ว่าเวลามันอายหม้อข้าวมันขึ้นน่ะ มันก็จะอบอยู่ทางในนั่นจ้ะเพื่อนๆ จ๋า จ้ะ มันก็จะอบหม้อข้าวนะคะ ค่ะ อบหม้อข้าวเราไว้ค่ะ ค่ะ ซึ่งยายน้องก็ได้นึ่งข้าว ก็มัน นั่นก็จั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ ก็ซั่วว่าข้าวสิสุกเนาะ เขาก็นั่งเว้านั่งคุยกันเล่นไปซี้ล่ะเนาะค่ะเพื่อนๆ มันก็โดนเติบอยู่เดะ ซั่วข้าวสิสุกก็ได้จ้ะ โอ้ย พู้นน่ะ ฟังเสียงเป็ดดู บ้านเมืองข้อย <laughs> เสียงเป็ดนะคะเพื่อนๆ จ๋า เป็ดมันก็มาวนอยู่จั่งซี้ล่ะ ค่ะ มันก็มาวนมาอยู่มากินเนี่ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยายน้องส่องให้เบิ่งเป็ดนะคะ นี่แหละจ้ะ มันก็วนอยู่นี่แหละ แต่ว่ายายน้องได้ปิดเสียงไว้ค่ะ เพราะว่าไอ้ตาลาวเลื่อยไม้อยู่ใกล้ค่ะ เสียงมันดังแฮง เสียงมันดังแฮงค่ะ ซึ่งเพื่อนๆ ถ้าได้ยินเสียงมื้อเช้านี่ก็นั่นก็ล่ะค่ะ คือเสียงเลื่อยตา ก็ยายน้องก็จำเป็นต้องปิดเสียงเพิ่นไว้ ที่จริงยายน้องอยากได้เสียงธรรมชาติคือเสียงเป็ดนี่ล่ะค่ะ ค่ะ แต่ว่ามันก็เอาบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าเสียงเลื่อยมันแทรกมาค่ะ <laughs> เสียงเลื่อยมันแทรกแซงมานะคะเพื่อนๆ จ๋า อันนี้ก็ลม เสียงลมนะคะ อันแม่นคือ แต่มันว่าตั้งแต่ตะเว็นค่อย ตะเว็นบ่ายมาน่ะ เสียงฟ้าเสียงฝนมันมาน่ะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ซึ่งยายน้องก็ทำคลิปตรงนี้ก็ทำในช่วงระยะเวลาที่มันสิไปหานี่แล้วอะค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ค่ะ นี่ล่ะ ก็เลยมันก็จำเป็นนะคะ จำเป็นที่ยายน้องก็ต้องปิดเสียงอันนี้ไว้ก่อนนะคะ เสียงอย่างอื่นก็ขออดขอทนไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า เราก็นั่งเว้านั่งคุยกัน คุยกันไปจั่งซี้ล่ะค่ะเนาะ เพื่อนๆ รอซำพังข้าวเราสุก นึ่งข้าวมันก็ต้องใจเย็นๆ ค่ะ คันบ่ซั้นข้าวมันก็จะแข็ง มันจะแข็งเด้อค่ะ ข้าวเนี่ย เราก็ค่อยนี่ไปเนาะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า <laughs> เป็ดยายน้อง เฮ้ย ก็บ่ส่ำเหลือหลายเด้อค่ะ แต่ว่าก็พอได้เบิ่งได้แยงอยู่ พอได้เล่นได้หยัง เล่นนำเขานะคะ ค่ะ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ เราก็อยู่ตามธรรมชาตินะคะ อยู่ตามธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางเป็ด เออ ก็ล่ะ เพิ่นมาขอกินข้าว เพิ่นเห็นอีเบี้ยวได้กิน อีเบี้ยวมากินข้าวนำ ก็แล่นมาญาดนำอีเบี้ยว อันนั้นอีเบี้ยว ขอกินตั้งแต่ข้าวนำกัน บ่ได้เบิ่งไอ้ นี่ๆๆๆอีเบี้ยวเนี่ยหลังเพิ่นน่ะเนี่ยอีเบี้ยว เนี่ยอีเบี้ยว <laughs> มาขอกินตั้งแต่ข้าวล่ะอีเบี้ยว เพิ่นกินนำหมู่บ่ได้เพิ่นกินนำหมู่บ่ได้ปากเพิ่นบ่เท่ากันไว้จ้ะเพื่อนๆปากเพิ่นบ่เท่ากันแต่หมู่อื่นก็มาญาดเพิ่นแต่เพิ่นผู้นี้ปีกเพิ่นนี่ซี้มาแต่น้อยเท่าใหญ่เนี่ยเพิ่นน่ะ ไปเห็นไอ้น้องจำบาถ่ายมาจากบ้านน้าแถรอบนั้นเห็นปีกซี้ๆมาจั่งซี้ล่ะเอ้า มาคืออั่นโตอยู่นาแท้โตอยู่นาก็เป็นจั่งซี้ล่ะซั้นดอกเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่เข้าไปเด้ปีกเพิ่นน่ะพู้นล่ะเพิ่นผู้เบี้ยวอะ <laughs> เนี่ยนั่นแหละเพิ่นกินนำเขาบ่ได้เด้ กินบ่ได้เด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าเบี้ยวเนี่ย กินที่อยู่นำพื้นน่ะค่ะเพิ่นสิกินบ่ได้ เพราะว่าปากเพิ่นบ่เท่ากันสีศพเพิ่น <laughs> สีศพอีกแล้ว <laughs> สีศพ <laughs> มันก็เป็นศัพท์อีกศัพท์หนึ่งเนาะค่ะเนาะสีศพ สีศพก็เนาะภาษาบ้านเราล่ะบ้านเราเอิ้นสีศพสีศพแห้งสีศพแตกต่อไอ้สีศพแตกมื้อนี้สีศพแตกแห้งมันแห้งศพแห้งศพแตกเอาไปขอนวดผู้เฒ่าเด้อแต่กี้เนาะสมัยแต่กี้ขอไอ้สีศพไอ้ขอไอ้นวดผู้เฒ่ายามผู้เฒ่าเพิ่นเคี้ยวหมากนะคะเพิ่นจะมีนวดเด้อค่ะเพิ่นจะมีนวดนะมีเพิ่นเอิ้นแอบนวดตลับนวดนะเพิ่นเอาใส่ไว้ในตาหมากจำได้บ่ค่ะเพื่อนๆจ๋าอันกะตาหมากผู้เฒ่านี่เป็นตาคนเด้แต่กี้ยายน้องเป็นเด็กน้อย <laughs> ค้นกะตาหมากผู้เฒ่าดีดีเอ้ยมึงอย่าไปค้นตาหมากกูมึงสิเอาหยังเพิ่นเอิ้นเนาะโอ๊ยข้อยสิเอานวดเอ้ยนั่นๆๆๆตลับนวดตลับนวดเพิ่นเปิดออกสิมีใบอมนะค่ะเพื่อนๆเคยรู้จักบ่ค่ะว่าใบอมน่ะ ใบอมนี่หอมอีหลีเด้อค่ะหอมเพิ่นเอิ้นหอมอมหอมอมหอมอมนุ่ยๆจ้ะซึ่งคันยายน้องก็ว่าสิไปมันสูญพันธุ์แหมค่ะอยากหาพันธุ์มาปลูกอยู่ อยากได้อยู่ค่ะยังเสียดายอยู่ค่ะอมน่ะ หอมหอมกลิ่นอมนี่สิหอมบ่คือน้ำอบน้ำหอมอิหยังจักอย่างเลยเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าจำเพื่อนๆผู้ที่รู้อมก็จะจำกลิ่นของเพิ่นได้นะคะกลิ่นของอมน่ะหอมหอมอ่อนๆหอมนุ่ยๆค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะ แล้วเพิ่น จ้ะเพิ่นก็พากัน หาอยู่หากินซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าเบิ่งหม้อข้าวดูมันเป็นจั่งใด <laughs> ไฟหม้อข้าว <laughs> คาแต่เว้ากันค่ะเบิ่งไฟหม้อข้าวจักคราวเด้อค่ะ ไฟหม้อข้าวก็ลุกอยู่นี่ล่ะ ก็มันก็บ่ทันสุกดอกค่ะ เพราะว่าก็ใช้เวลาอยู่ค่ะ ใช้เวลาจักหน่อยอยู่ในการนึ่งข้าวนะคะ การนึ่งข้าว เราก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า คันเรานึ่งใจร้อนมันก็สุกอยู่ค่ะ แต่ว่ามันหักสุกแบบแต่ว่ามันบ่หอมไงค่ะ มันบ่หอมแล้วมันก็แบบว่าจั่งใดล่ะ มันคำว่าข้าวบ่หอมนี่คือ มันจะแข็ง มันจะแข็งค่ะ ข้าวมันจะออกแข็งๆจักหน่อย มันจะออกแข็งๆ มันจะเป็นแบบไลเลน เอ๊ เขาเอิ้นภาษาอิหยังค่ะ ภาษาข้าวบ่หอมเรานี่ค่ะ มันก็ลักษณะคล้ายๆกับเรานึ่งข้าวบ่สุกนี่ล่ะค่ะ มันพอเป็นไลเลนน่ะเพิ่นว่าเนาะ พอเป็นไลเลนจ้ะ นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็ยายน้องก็พาเพื่อนๆมานั่งเว้านั่งคุยกันเล่น เป่าหม้อข้าวหม้อน้ำ พอยาม พอรอให้เขาสุกเขาหยังไปเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า มันก็เนี่ยชีวิตแบบลูกทุ่ง ลูกทุ่งบ้านๆเฮาจ้ะ ลูกทุ่งบ้านๆเฮาก็นึ่งข้าวเป่าไฟจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าไอ้ถ้าเอาขาเหล็ก เอาขาเหล็กมาเฮ็ดเตานั่นเนาะค่ะ มันจะสามารถใช้ฟืนใหญ่ได้ค่ะ ถ้าขาเหล็ก ลองดู แม้กระทั่งแนวพัดไฟ วีไฟ ยายน้องก็เฮ็ดเอาเองนะคะ ปรับปรุงเอาเองเด้อค่ะเนี่ย <laughs> ปรับปรุงเอาเอง เฮ็ดเอาเอง เฮ็ดพอได้ใช้ได้สอย เอ้า มันก็ใช้ได้อยู่เดะล่ะ เฮ็ดแล้วแล้วน่ะ ใช้ดีดีเพื่อนๆจ๋า <laughs> ตัดถังแกลลอนน้อยๆน่ะ แกลลอนน้อยๆ พ่อตาลาวซื้อไอ้นี่มาทาไม้ค่ะ สีมา เพิ่นมาทาไม้เพิ่นที่มันเป็นแกลลอนน่ะ เป็นน้ำมันอิหยังเพิ่นนั่นล่ะ ก็ซึ่งยายน้องก็เอิ้นบ่ถูกกันนั่นล่ะ เพิ่นใช้เบิดแล้วจั่งซี้ค่ะ กระป๋องเป่ามันเนาะ กระป๋องเป่ามัน ยายน้องก็เอามาปาด เอามาตัด ตัดส่วยคล้ายๆกับไอ้ที่ตักขยะน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ ยายน้องก็ซอยมันจั่งซั้นล่ะ ซอยออก ให้เป็นคือที่ตักขยะ ซอยแล้ว แล้วไอ้ตรงที่มันยังคาฮวงมันอยู่น่ะ เราก็สามารถเอาใส่ไปตัก เอาเป็นไอ้ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ มันอิหยังล่ะ ก็คือเอาไปตักฮำเกียเป็ดนี่ล่ะค่ะ ไปตักข้าวตักฮำเป็ด พอได้เกียเป็ด บัดนี้อีกส่วนนี้ก็ยายน้องก็มาเฮ็ดแนววีไฟ ที่จริงมันก็บ่ได้แบนเด้อค่ะ ตอนตรงตูดมันแต่ทีแรกก็ยายน้องก็เอาค่อยมาลนไฟน่ะค่ะ ลนไฟ ลนให้มันอ่อน แล้วก็เหยียบ เหยียบลงเรื่อยๆ เหยียบลงเรื่อยๆ ค่ะ เอาไปมาเพิ่นก็แบนเด้บัดนี้ แบนราบ แบนราบ บัดนี้สามารถจับมาพัดเป็นพัดเป็นวีได้ โอ้ย ดีหลาย ใช้ดีหลายเพื่อนๆจ๋า นี่ล่ะยายน้องก็ดัดแปลงจั่งซี้ล่ะค่ะ ตั้งแต่กระทะไอ้ที่ฮองอันตูดไอ้นึ่งข้าวอยู่นี่ ยายน้องก็เฮ็ดเองเด้อค่ะ ดัดแปลงเฮ็ดเอง <laughs> ที่จริงเขาก็มีขายอยู่ค่ะ อยู่นำตลาดเขามีขายอยู่นะคะ เขาเอิ้นกระทะตูดโลนะคะ ตูดโลสำหรับป้องกันไอ้ไฟฟืน เวลามันเลียขึ้นมา มันบ่ให้มันเลียลามขึ้นมาฮอดไอ้ อันฮอดหวดข้าวเฮาเนาะ ฮอดปากหม้อ ปากหม้อเวลาเฮาทำมาหากินน่ะค่ะ เอ้ย บ่แม่น เวลาเฮาเฮ็ดอาหารการกิน โอ้ย จักเว้าอิหยังก็ได้ <laughs> ทำมาหากินพะนะ โอ้ย ปาก เดี๋ยวเขาเอิ้นว่าปากเบี้ยงไส้เนาะ เนาะ เพื่อนๆ จ๋า เว้าอิหยังก็ได้ เว้าหยังก็บ่ถืก โอ้ยเนาะ มันเป็ดเพิ่นก็จะแม่นมากวน <laughs> ย่างเล่นเฉย บ่มีย้านเฮาเด้อ เพิ่นเคยได้กินนำเฮาเนาะ เป็ดก็ได้ ค่ะ <laughs> นั่นล่ะค่ะ ที่ยายน้องว่ายายน้องเฮ็ดเอง ก็เพราะว่าไอ้กระทะยายน้องนั้นเป็นกระทะเหล็กเนาะค่ะเนาะ เป็นกระทะเหล็ก ทีนี้ตูดมันน่ะ มันใช้โดน ใช้ตั้งแต่สมัยยายน้องออกเฮือนใหม่ๆ เนาะ เพิ่นเอิ้นว่าออกเฮือนเนาะค่ะเนาะ ก็ไอ้ศัพท์ภาษาบ้านๆ เฮาเพิ่นว่าออกเฮือนเนาะ หลังจากที่เฮาแต่งงาน เฮาแต่งงานอยู่ในบ้าน อยู่กับพ่อกับแม่เนาะค่ะ อยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็มี สมัยแต่กี้เพิ่นสิบ่ให้ออกบ้านง่ายเด้ ผู้เฒ่า เพิ่นสิบ่ให้เฮาออกเฮือนง่ายเด้ ผู้เฒ่าผู้แก่นี่เพิ่นเอาลูกเขยเข้าบ้านน่ะค่ะ เพิ่นจะให้ลูกเขยอยู่เลี้ยงเพิ่นซะก่อน อยู่เลี้ยงอยู่นำเพิ่นน่ะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าเอาลูกเขยมาเลี้ยงค่ะ มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ค่ะ เพิ่นจะเอามาอยู่บ้าน เพิ่นสิบ่ทันให้ออกเฮือนไปไสเด้อค่ะเพื่อนๆ บ่คือสมัยซุมื้อนี้ สมัยซุมื้อนี้ค่ะ เขาจะแต่งงาน เขาจะเริ่มการแต่งงาน เขาจะสร้างบ้านไว้แล้ว สร้างเฮือนหอไว้ เพิ่นเอิ้นเฮือนหอเนาะ สร้างบ้านสร้างเฮือนหอ โอ้ย สมัยแต่กี้บ่เด้อจ้ะเด้อ เพื่อนๆ จ๋า ตั้งแต่สมัยยายน้องค่ะ ผู้ใดก็อาจสิทันไอ้ช่วงของที่ยายน้องนี่อยู่ ก็สิหลายๆ คนอยู่ค่ะ เพื่อนๆ ยายน้องก็ได้ อาจสิรู้ อาจสิได้ยินอยู่ค่ะ ว่าแต่งงานแล้วบ่ได้ออกบ้านง่าย บ่ได้ออกเฮือนง่าย เพิ่นเอิ้นบ่ได้ออกเฮือนค่ะ เพราะว่าต้องอยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เพิ่นเอิ้นเนาะ เพิ่นอยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า อยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ค่ะ ซึ่งมาเปรียบเบิ่งแล้วค่ะ มันก็เป็นคำเปรียบเทียบของผู้เฒ่าเพิ่นว่า หนึ่ง ถ้าอยู่นำเพิ่นค่ะ ลูกเขยอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่า หรือลูกใภ้อยู่นำไอ้ปู่อยู่กับย่า อยู่เลี้ยงปู่เลี้ยงย่า เพิ่นลักษณะคล้ายๆ ลักษณะที่เพิ่นจะฝึกนะคะ ฝึกจิตใจ ฝึกจิตใจลูกเขย ฝึกจิตใจลูกสะใภ้ค่ะ ผู้ที่เป็นลูกเขยจะต้อง จิตใจจะต้องหนักแน่น เพราะว่าสิปากอิหยังสิเว้าอิหยังจะต้องเกรงใจพ่อกับแม่แม่นบ่ค่ะ เกรงใจก็อดก็ทนค่ะ อดไว้ อยู่กับพ่อกับแม่ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ออกบ้าน บ่ให้ออกเฮือนเด้ คันถ้าบ่มีลูก บ่ได้ลูกนำซะก่อน เพิ่นสิบ่ให้ออกนะคะ ต้องเป็นครอบครัวแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นจั่งสิออกเฮือน แม่นออกมาเพิ่นก็บ่ให้อยู่เป็นเฮือนไปเลยเด้อค่ะ เพิ่นสิบ่ให้เฮ็ดเป็นเฮือน เป็นเฮือนเป็นหลัง อยู่คือสมัยซุมื้อนี้ สมัยซุมื้อนี้ออกไปก็คือทำบ้านเป็นหลังเลย สมัยแต่กี้ออกไปเพิ่นให้ไปอยู่ไสแม่นบ่ค่ะ เพิ่นให้ไปอยู่เฮ็ดตูบค่ะ เฮ็ดตูบต่อเล้าเพิ่นเอิ้นนะคะเพื่อนๆ จ๋า เพิ่นเอิ้นว่าตูบต่อเล้า ตูบต่อเล้านี่เพิ่นก็แบบว่ามันก็คือการฝึกนะคะ ฝึกครอบครัว ฝึกระหว่างผัวกับเมียนะคะ ฝึกให้อยู่นำกัน อยู่นำกันให้ได้ เพราะว่าที่สมัยซุมื้อนี้เพิ่นก็ยังใช้คำเว้าว่า แต่งงานไปหรืออยู่นำกันไป ตูดหม้อบ่ทันได้ดำก็เลิกก็ลากันไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันบ่ได้ใช้ความอดความทนนะคะ เพราะว่าคิดเบิ่งคักๆ เนาะ แม่นสิฮักกันปานใด มันก็มีจิตมีใจ มันก็มีหม่องที่เฮ็ดให้ผิดหมกผิดใจกันอยู่คือเก่า นั่นล่ะค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นจะค่อยให้เฮาฝึกจิตใจ คือหนึ่งอยู่กับพ่อกับแม่ซะก่อน จัก 4 ปี 5 ปีซะก่อน อยู่นำเพิ่น อยู่เลี้ยงเพิ่นอยู่หั่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจ้ะ ลูกเขยก็ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เฮ็ดแทนพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เฮ็ดงานทุกอย่าง งานหนักๆ ทุกอย่างเพิ่นจะเฮ็ดค่ะ สำหรับผู้ชายเพิ่นก็สิรู้นะคะ ว่าการไปเป็นลูกเขยเพิ่นมันเป็นจั่งใดนะคะ ค่ะ ผู้หญิงก็เพิ่นก็สิรู้ว่าไปเป็นลูกใภ้เพิ่นมันเป็นจั่งใดนะคะ ค่ะ ไปอยู่เป็นลูกใภ้เพิ่นก็ต้องฮู้จักการเฮ็ดแลงเฮ็ดงาย เฮ็ดหม้อข้าวหม้อน้ำค่ะ ล้างถ้วยล้างชาม เฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะคะ เป็นลูกใภ้เพิ่นค่ะ นั่นล่ะเพิ่นจะเอาลักษณะคือเพิ่นฝึก คล้ายๆ กับเพิ่นฝึกว่าเฮาจะต้องอดทนซึ่งกันและกันได้ ถ้าเฮาออกบ้านออกเฮือนไป เพิ่นเอิ้นออกเฮือนเนาะค่ะเนาะ ออกเฮือนไป เพิ่นจะเอิ้นว่ามันจะฝึกความอดความทน แล้วก็ไปอยู่นำกันได้ จะสามารถอดทนกันได้ค่ะ คนสมัยซุมื้อนี้เป็นหยังความอดทนกันบ่เยอะ ก็เพราะว่าบ่ได้ฝึกตรงนั้นนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ก็ถือว่าประเพณีเก่าของโบราณเฮานี่ ยายน้องยอมรับอยู่ค่ะว่าผู้เฒ่าเพิ่นสอนเฮาได้ดีนะคะ เป็นประเพณีที่สอนเฮาได้ดีมากๆ เลยค่ะเพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ยายน้องคิดเห็นตรงนี้แล้ว โอ้ ซั่นดอก ยายน้องก็คิดไปคิดมา จั่งใดน้อ สิอยากได้เว้าสู่เพื่อนสู่พี่น้อง สู่เพื่อนๆ เฮาฟังน้อค่ะ ก็พอดียายน้องได้มีโอกาสได้มาเข้ามาทำในยูทูบ ได้มาเฮ็ดยูทูบ ได้มาเข้าในโลกโซเชียลวันนี้ค่ะ ยายน้องก็ได้มีโอกาสที่จะเปิดเผยประเพณีก่อนๆ ประเพณีเก่าๆ ของไอ้ปู่สังกะสา ย่าสังกะสีเพิ่นที่เพิ่นครองมานะคะเนาะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ที่เพิ่นครองมา เพิ่นครองครอบบ้านครองเมืองมานะคะ เพิ่นเป็นหยังเพิ่นจั่งค่อยครอบบ้านครองเมืองได้ก็นี่ล่ะค่ะ ก็เพิ่นก็ฝึกก็สอนค่ะ ค่ะ จั่งไอ้ครอบครัวเฮานี่สิออกเฮือนมาได้ก็ เพิ่นก็ให้ไปอยู่ตูบตะเล้า อยู่ตูบตะเล้า คือผัวกับเมียสิเว้าอิหยังหรือสิด่ากันสิผิดกันจั่งซี้ สิบ่มีโอกาสค่ะ สิบ่มีโอกาสได้ผิดได้ด่ากัน เพราะว่าหนึ่ง ลูกเขยนี่ก็คือผัวเนาะ ลูกเขยหรือผัว ลูกเขยไทเฮือนนั่นเนาะ ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็สิไปแต่เช้า ออกบ้านแต่เช้าว่าค่ะ ออกไปนา ไปไร่ไปนา มีเวียกมีหยังเพิ่นก็ไปเฮ็ด ก็สิบ่ได้อยู่ร่วมกันเด้ ลูกเมียก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่ได้ แล้วก็จั่งว่าออกไปส่งกัน นั่นน่ะ มันบ่มีโอกาสได้อยู่ได้คุยพอที่สิได้ด่ากัน ถ้าผิดหมกผิดใจกันสิปากขึ้นก็มีพ่อมีแม่นั่งอยู่ ก็เกรงอกเกรงใจ บ่กล้าปากกล้าว่า เลยฝึกจิตใจของเฮาให้เฮาได้อดได้ทน อดไว้ บ่ต้องปาก ปากบ่ได้ บ่ต้องอด อด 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 อดไว้ให้ได้ อดไว้บ่ปาก มันเถาะ อด เอาไปมาความอดความทนนั่น มันก็เลยหนักแน่นขึ้น หนักแน่นขึ้นนะ ที่จะสามารถเฮ็ดให้ครอบครัว เฮ็ดให้ผัวกับเมียเพิ่นอยู่นำกันได้ ก็เพราะว่าความอดความทนกันตรงนั้นนะคะ ถ้าบ่มีความอดความทนกัน มันก็อยู่นำกันบ่ได้นะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ที่ยายน้องมานั่งเล่นนั่งเว้าในการนึ่งข้าวครั้งนี้ก็คือเฮาก็ถ่าให้ข้าวสุกแล้วค่ะ ถ่าข้าวสุกก็เว้ากันพูดจากันกับเพื่อนๆ เฮาไปซี้แหละเนาะค่ะเนาะ มีหยังยายน้องก็อยากเว้าสู่เพื่อนเฮาฟังนะคะ มีโอกาส นี่คือโอกาสที่ยายน้องได้เว้าให้เพื่อนๆ เฮาฟัง บัดเวลาเฮาขึ้นไลฟ์สด ยายน้องก็บ่สามารถที่สิเว้าได้ เพราะว่าตั้งแต่ยายน้องอ่านเม้นต์เพื่อนๆ ยายน้องก็อ่านบ่ทันเนาะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ตรงนี้ก็ยายน้องก็คือความสำคัญของเพื่อนๆ เฮา มันสิอยู่แต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ มันก็ต่างกันคือกันค่ะ ค่ะ อีกจุดหนึ่ง เพื่อนๆ เฮาก็คือสำคัญที่สุด คือเฮาจะข้ามไปบ่ได้ คือการเม้น การอ่านเม้นที่เพื่อนเฮาเขียนเข้ามาค่ะ ป๊าด ซั่วเพิ่นสิเขียนเข้ามาได้แต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ครับ ตัดสินใจแล้วเด้อค่ะ เพิ่นจั่งค่อยเขียนเข้ามา เขียนเข้ามาเล่นนำเฮา ถ้าเพิ่นบ่จริงใจกับเฮาอีหลี เพิ่นก็สิบ่เขียนเข้ามา แล้วเฮาสิข้ามเพิ่นไปถิ่มไปได้จั่งใดค่ะ เฮาสิผ่านเพิ่นไปได้จั่งใด นั่นล่ะค่ะ นี่คือความสำคัญที่ยายน้องมอบให้เพื่อนๆ ค่ะ ค่ะ นั่นก็คือจิตใจของยายน้องว่าถึงแม้ว่าสิอ่านช้า ยายน้องก็พยายามนะคะ บัดนี้ก็การมาเฮ็ดคลิปทำคลิป ยายน้องก็ต้องการที่อยากเว้าจั่งซี้ล่ะค่ะ อยากเว้าอยากคุยกับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าภาพที่ยายน้องสื่อออกไป มันจะเป็นภาพที่มันบ่เกี่ยวกันในคำที่ยายน้องที่สิเว้า แต่ยายน้องก็อยากเว้าค่ะ ค่ะ นั่นล่ะ อยากเว้าให้เพื่อนๆ เฮาฟังว่ามันเป็นจั่งใด ประเพณีบ้านเก่าบ้านแก่เฮานะคะ ค่ะ ยายน้องก็เว้าให้เพื่อนๆ เฮาฟังนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เบิ่งหม้อข้าวดูนี่ ข้าวขึ้นแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันหมนะคะ นี่คือข้าวบ่ทันหมนะคะ เพื่อนๆ คำว่าหมก็คือมันจะนุ่มค่ะ ข้าวจะนุ่มจะอ่อนค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ตรงนี้ล่ะค่ะ นี่คือความนุ่มความอ่อนของข้าว เฮาจะต้องเบิ่งดีๆ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นพวกไอ้มวยนะคะ ถ้ามวยเพิ่นก็จะทิก เพิ่นเอิ้นทิกหรือสลิก สลิกข้าว เอาปีนเอาทางเทิงตรงนี้ล่ะค่ะ ลงไปข้างล่าง แต่สำหรับหวด เฮาจะต้องใช้ไม้ด้าม เขาเอิ้นไม้ด้ามนะคะ ไม้ด้ามหรือไม้คนข้าว ไม้คนข้าวหรือไม้ส่ายข้าว เพิ่นก็เอิ้นนะ ไม้ส่ายข้าว ไม้คนข้าว ไม้ด้าม ไม้ด้ามคดข้าวค่ะ เพิ่นก็เอิ้นหลายๆ อย่างกันนะคะ ค่ะ ซึ่งข้าวบ่ทันหม ยายน้องก็งมไว้ซะก่อนค่ะ ก็มาเว้าพูดจากับเพื่อนๆ เฮาต่อไปจั่งซี้ล่ะ <laughs> เว้าจากันไปเนาะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ เบิ่งหม้อข้าวเฮาไปนำค่ะ นี่ล่ะ ยายน้องก็ได้โอกาสมาเว้าให้เพื่อนๆ เฮาฟัง นี่ล่ะก็เรื่องนี้ล่ะค่ะ เรื่องเป็นหยังจั่งค่อยเพิ่น ผัวกับเมียเพิ่นจั่งค่อยอยู่นำกันได้ ได้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร จั่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเสนอให้เฮาฟังมานะคะ เพื่อนๆ จ๋า เอ้า เพื่อนๆ จ๋า ที่ยายน้องเว้าสู่เพื่อนๆ เฮาฟังก็ทุกสิ่งทุกอย่าง ยายน้องก็เอามาจากคำสอนของพ่อของแม่ของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นล่ะค่ะ ที่ยายน้องได้ฟังเพิ่นมาค่ะ เพิ่นก็บอกเพิ่นก็สอนมานะคะ ยายน้องก็ได้มาเว้ามาสอนว่าขณะที่เพิ่นผูกข้อต่อแขนเฮา เพิ่นก็ว่าให้อยู่นำกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรค่ะ บัดนี้คนสมัยซุมื้อนี้เพิ่นก็ถือกันยากยากเด้เนาะค่ะเนาะ คือมันมาหนักแท้ ว่าไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ก็เพราะว่านี่ล่ะก็คือขาดความอดทนซึ่งกันและกันค่ะ นี่ล่ะค่ะ คือการฝึกฝน ผู้เฒ่าผู้แก่จั่งเพิ่นสอนเฮาถูกนะคะ ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เพิ่นสอนเฮาถูก เพิ่นสอนเฮามาถูกต้องแล้วค่ะ ให้เฮาได้อดได้ทน จนว่าจะออกจากเฮือนจากซาน เพิ่นเอิ้นออกเฮือนนะคะ ออกเฮือน ออกมาอยู่เป็นครอบครัวเจ้าของได้ค่ะ ก็ต้องมาอยู่ตูบต่อเล้า มาอดมาทนกันอยู่อีกซะก่อนนะคะ อย่างน้อยๆ 2 ปีแล้วก็อยู่ตูบต่อเล้า ก็ค่อยสรรหาไม้หาไหลหาหยังเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานก็ปะค่ะ เรียบร้อยแล้ว เพิ่นจั่งให้ออกเฮือนออกซานนะคะ เพื่อนๆ จ๋า นั่นล่ะคือผู้เฒ่าเพิ่นสอนเฮาค่ะ ค่ะ ยายน้องก็บ่มีอิหยังหลายดอกค่ะ ก็เว้าให้เพื่อนๆ เฮาฟัง ตอนนี้ข้าวก็เริ่มสิสุกแล้วนะคะ ปิ้นข้าวปิ้นหยังไว้ค่ะ ค่ะ นี่คือก็มันก็ยังบ่ทันหอมดีเนาะค่ะเนาะ ก็นึ่งไว้นี่ล่ะค่ะเนาะเพื่อนๆ ค่ะ สำหรับไอ้คลิปนี้ยายน้องก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ยายน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจากกับเพื่อนๆ นะจ๊ะ เพื่อนๆ จ๋า ก็สวัสดีค่ะ ค่ะ คลิปหน้าคลิปหลังก็ยายน้องก็มีอิหยังก็สิมาเว้าสู่เพื่อนๆ เฮาฟังอีกนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็เอาไว้กันเท่านี้เนาะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ยายน้องก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ เพื่อนๆ จ๋า สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้ส่ายข้าวนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ตอนนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าเขาก็สิสุกแล้วล่ะ เขาสุกแล้ว แต่ว่าเพียงแต่ยายน้องก็ปิดไว้ให้เขาหอมซะก่อน ให้เขาหอมจักหน่อยเนาะค่ะ เพื่อนๆ หอมให้เนื้อค่ะ ให้ข้าวน่ะมันนุ่ม มันนุ่มขึ้นกว่านี้ค่ะ เพราะว่าบายเบิ่งแล้วข้าวก็แข็ง